เอาเป็นข้อความให้ได้ไหม ไม่เข้าใจแต่ละหัวข้อน่ะถ้าเราแต่ละหัวข้อน่ะ เอาข้อความแต่ละหัวข้อ1 2 3 4 5พอเดียวกันได้ไหม ถ้าเอาตามพี่น่ะได้ไหม พอใช้ได้ตามนั้นเหรอ แล้วที่บอกว่าให้แกเป็น GDR อะไร
ผมก็จะกลายเป็นเพิ่ม โดสแล้วก็ เพิ่มมันนั้นเนาะ
น้ำใช้อุณหภูมิเท่าไหร่
น้ำเหรอครับพี่น้ำตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ90องศา
อืม
มัน
เห็นนี่ต้มเป็น100หรือเปล่า
ไม่ครับพี่ไอตัวนี้เป็นน้ำปกติเฉยๆแต่น้ำที่ใช้คือน้ำตัวในกาเนี่ย
อ๋อ
ในกานี้มันจะมีอุณหภูมิบอกอยู่
มีควบคุมอุณหภูมิ
ใช่ครับผมเดี๋ยวรอต้มทีนึง ตอนนี้ผมจะต้มไว้ล้างกระดาษครับ
ใครๆก็ดริปได้ใช่ไหมครับ หรือ <laughs> มีเทคนิคไหม
มันพูดยากพี่คือมันจะมี trick แค่นิดนึง แล้วก็ที่เหลือเป็นการฝึกแล้วก็การชิมมากกว่าครับ
อ่า
การชิมรสชาติว่ามันเป็นยังไงมากกว่า คือ ใช่ใครๆก็ drip ได้มันก็ถูกพี่ แต่เราจะ drip ให้มันถูกวิธีหรือ drip ให้มันรสชาติมันเป็นยังไงมากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
ให้ผมถามว่าผมไม่เคยดริป
เพราะว่าถ้าเป็น drip อะครับมันจะมีการช่วง drip อยู่ประมาณ3ช่วงมันจะมีช่วงดึงเปรี้ยวดึงหวานแล้วก็ดึง body อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ เราต้องล้างพวกกระดาษมันก่อนไม่งั้นกลิ่นกระดาษอะพี่มันไปผสมกับกลิ่นกาแฟเราจะไม่ได้กลิ่นกาแฟที่เต็มที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอกาแฟอีกนิดนึงครับ
ได้
สัก 0.5 กรัม เดี๋ยวผมอธิบายช่วง drip ด้วย แล้วก็เราก็ต้มผมใช้น้ำอยู่ตอนนี้ผมใช้อยู่ประมาณ89องศาครับไม่ร้อนมาก เพราะว่ากาแฟมันค่อนข้างเข้มค่อนข้างบดมาค่อนข้างเข้มอยู่แล้วเราต้องลดน้ำให้ body มันน้อยลงด้วย แต่ตอนนี้มันจะดีหน่อยมันเป็นหม้อต้มอัตโนมัติควบคุมอุณหภูมิได้
อืม
ตามจริงถ้าไม่มีหม้อต้มเหมือนกันใช้เทอร์โมมิเตอร์ปกติก็ได้
โอ้โห ยากเลยครับ ใครจะไปมีเทอร์โมมิเตอร์
<laughs> เพราะว่าถ้าไม่เทอร์โมมิเตอร์ก็ พักตอนพี่ต้มเดือดๆไว้อะแล้วพี่พักไว้ประมาณ2-3 นาทีอย่างนี้ก็ได้ครับ ให้คิดว่าอุณหภูมิมัน drop ลงจาก100แล้วก็ช่วงแรกเป็นการบูมน้ำครับพี่เราบูมไป2 เท่าของกาแฟ เหมือนกาแฟ30อย่างเงี้ยครับเราบูมไป กาแฟพี่นี่ค่อนข้างนานนิดนึงอยู่ เพราะว่าเนี่ยครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า crema มันค่อนข้างไม่มีละแก๊ส
อืม
มันจะแบบถ้าเป็นกาแฟใหม่ๆมันจะฟูเป็นเหมือนโดมเลย ครับครั้งที่สอง เห็นไหมครับมันไม่ค่อยขึ้นละ ตอนนี้กลิ่นมันจะหายไปเยอะครับ
อืมเป็นเพราะเปิดซองไว้ด้วยหรือเปล่าครับ
น่าอันนี้เกี่ยวครับพี่ มันต้อง มีซิปล็อกอะครับพี่ แล้วก็ให้น้ำมันซึมเข้าไปในกาแฟก่อน รอมันสักพักหนึ่งให้น้ำมันไหลลงให้หมด ตอนนี้ นะครับแล้วก็ค่อยดริปต่อ
ต้องเทวนใช่ไหมครับ
มันเป็นการสกัดที่เราวนนะครับพี่มันเป็นการสกัดกาแฟครับพี่ อันนี้ผมจะใช้ ratio ประมาณ1:15จบประมาณ250 260 ดริปเองก็ไม่ได้ยากพี่แค่เรารู้เราเข้าใจมันก็แป๊บเดียวพี่ก็ดริปได้แล้ว อุปกรณ์ก็แค่ไม่กี่อย่างครับไอ กระดาษ filter drip แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ผมแนะนำมีตาชั่งด้วย ถ้าไม่มีตาชั่งมันจะใช้ทักษะค่อนข้างเยอะครับ มันจะไม่คงที่
ฉะนั้นตอนดริปก็ใส่บนตาชั่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ครับ
ก็คือดูปริมาณน้ำด้วยมีผล
ใช่ครับปริมาณน้ำวินาทีที่เราดริปด้วยเกี่ยว มันจะจบประมาณ2 นาทีครึ่ง เนี่ยครับก็ออกมาก็จะเห็น ครับถ้าเป็นอันนี้ก็จะเห็นปริมาณน้ำตรงนี้เลย
อืม
กลิ่นยังเหลืออยู่แต่อาจจะเป็นเพราะพี่เปิดอันนั้นไว้แล้วอากาศมันเข้าไปในกาแฟค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่า body มันจะค่อนข้างมีนิดนึงมันเกี่ยวกับเบอร์บดเราด้วย ก่อนเสิร์ฟทุกครั้งเราต้องผมต้องได้ชิมก่อนนะครับ ลองแก้ว
ลูกค้าดริปเยอะไหมแต่ละวัน
เยอะเลย <laughs> เยอะครับค่อนข้างเยอะ
สำหรับคนที่ชอบกินกาแฟสดนะ
ใช่
กินดริปนี่จะเข้าถึงรสชาติมากกว่า
พูด ใช่ ตอนนี้คนอุดรค่อนข้าง แบบทาน drip กันเยอะหันมาทาน drip กันเยอะแล้วพี่เพราะว่าบางร้าน slow bar อยู่อุดรมันมีค่อนข้างเยอะแล้ว โอเคเลยครับ
เป็นปั๊มไหม
ปั๊มครับพี่แต่สำหรับอันเนี้ยความละเอียดมันจะน้อยกว่าตัวนี้มันจะขึ้น อย่างเงี้ยครับแต่เนี้ยคือเราวางดูมันก็จะขึ้นแบบนี้ ความละเอียดแล้วก็
อันนี้เวลา
อันนี้เวลากดเวลาก็กดตรงนี้ อันนี้เป็น reset เวลาก็ reset ก็กดค้าง
ง่ายอยู่เนาะ
ตั้มเหมือนกันครับใช่ อันเนี้ยแล้วมันดีอย่างหนึ่งไม่ต้องเปลี่ยนถ่าน มีสายชาร์จให้ด้วยครับ
นี่
ใช่ครับตัวนี้มันเลยสำหรับใช้ระยะยาวได้
เราก็เริ่มใหม่ก็ต้องกดใหม่
ก็ ใช่แต่ถ้าผมแนะนำระหว่างตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยผมแนะนำตัวนี้มากกว่าเพราะว่า
ตัวนั้นคือตัวนี้
มัน ใช่ครับ ถ้าเป็นใหม่ๆจะเป็น
แพงไหมคะตัวนี้
ตัวนี้จะอยู่ที่1,500แต่มันใช้ได้นาน แบบไม่ต้องซื้อถ่านไม่ต้องซื้ออะไรเลยแค่ชาร์จแบตเอาแบตหมดก็ชาร์จแบตแค่นั้นเอง
ห้า เอาเนี่ยหนึ่ง เนี่ยตัวนี้ที่จริงไม่มี
มีอยู่นะครับ
นี่ใหญ่ไป
จะเป็นแปรงใหญ่เลยอ๋ออันใหญ่ไปใช่ไหมครับ
ใช่ใหญ่ไป
ผมถามน้องก่อน ตุ้ยตุ้ยตุ้ย แปรงที่ใหญ่ แปรงที่ใหญ่กว่านี้นิดนึงมีไหม ไม่มีแล้วมีแต่อันใหญ่เลย แต่อันใหญ่นะครับ อันนี้จะค่อนข้างใช้ดีมาก มันจะมีใบรับประกัน ตัวอันนี้เป็นที่รองตาชั่งครับรอง
กันเปื้อนอย่างนี้
ใช่ครับผม
การทดลอง
มันไม่กินเหรอ?